สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ จะนอนและ แต่ก็ยังใส่ big eye อยู่นะ เพราะว่าตั้งใจจะมาถ่ายโซเชียล <laughs> ไม่สวยไม่ได้หน้าโล้นอยู่หน้าโล้นอยู่แล้วต้องใส่ big eye อ่ะมาเล่าเลยวันนี้หัวข้อคือที่บอกไปว่า อะไรนะ เล่าไปบ่นไปเล่าไปด่าไปเป็นคนที่มีความอดทนต่ำนะคะ อย่าเลียนแบบ <laughs> ก็คือวันนี้ ไปฟิตเนส นั่งรอครึ่งชั่วโมง ลู่มี4อันเต็มหมดเลย เสร็จปุ๊บคราวนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เวทของเขาอยู่ไปปกตินั่นแหละ แล้วก็นั่งรอครึ่งชั่วโมง พอลู่ว่างปุ๊บนางมองปุ๊บแล้วนั่งแบบสาวเท้าอย่างเลยปุ๊บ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 มาเลยค่ะ แล้วขึ้นเดินจ้อยจอยแล้วฉันก็นั่ง อ่ะ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปคืออะไรอ่ะ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปคืออะไรอ่ะ อุ้ยโซม นอนต่อนอนสวยกว่า โซเราคืออะไรครึ่งชั่วโมงเรารอนานมาก เสร็จ แล้วก็โมโหมากถอดรองเท้ากลับบ้านน้องก็ถามเป็นไรคะ ดูสิคะเป็นอะไร ฉันนั่งรอครึ่งชั่วโมง แล้วฉันก็ไม่ได้ อะไรเลย ฉันก็กลับบ้านมือเปล่าช่างมันเถอะสิวๆไปมันไป ต่อมาคือเรื่องที่ว่าไป เคยแม้ขึ้นรถเมล์เรื่องที่สองนะเมาไปบ่นไปเรื่องที่สองขึ้นรถเมล์เพราะแบบ ป้าแก่ๆเจอป้าแก่ๆคนหนึ่งนางก็กลัวไม่ได้ขึ้นรถเมล์หรืออย่างไร ของไม่มีนะของไม่มีนางเดินแทรกขึ้นไปบนรถเมล์แบบเจอบ่อยอะพวกเนี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะบางคนป้าบางคนน่ารักเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าความน่ารักของบางคนเป็นยังไงต่อมาคือนางขึ้นรถเมล์เนี่ยก็เดินเหยียบเท้าฉันเลยจ้ะ ก็เราพยายามเบียดแทรกทุกคนบนโลกใบนี้เพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ขึ้นก่อนโอเคเราเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาตกรถเขาแบบบาดเจ็บอะไรอย่างนี้เข้าใจเขาอยู่แหละอันเนี้ยประเด็นหนึ่ง แล้วก็ประเด็นที่สองไปยืนแล้วอีคนที่แล้วนางก็ยืนใกล้ๆฉันนะ ก็ไม่ใกล้อ่ะก็เยื้องๆกันนะมันมีแถวแถวหนึ่งคนกับแถวสองคนถูกปะ ที่นั่งอ่ะมันจะมีหนึ่งแถวกับสองคนนั่งสองคนกับนั่งคนนึงแล้วคราวนี้นางก็ไปยืนแถวที่นั่งคนนึงแล้วก็ยืนแถวที่นั่งสองคนแล้วคราวนี้ นางจ้ะ คนที่นั่งสองคนคนลุกคนหนึ่งเราก็ยืนนะเขาเราก็รู้แล้วแหละเราไม่นั่งหรอกให้ป้าเขามานั่ง นางมองนางไม่มองหน้าเราเลยนะนางเดินสาวอย่างเร็วสองก้าวเท่านั้นนะคะพึบพึบแล้วนางก็เบียดฉันจ้าฉันเซเลยจ้าแล้วก็แบบนางก็ลงไปนั่งแล้วนางก็ทำท่าแบบ ไม่สนใจโลกอ่ะเคยเจอปะ ไม่สนใจโลกใบเนี้ยพวกเนี้ยไม่ดีเลย คืออายุมากแล้วทำตัวให้น่ารักคนอื่นเขาจะรักไงอย่างแบบเจอนี่เจอป้าบางป้าหลายคนนะที่เขาขึ้นรถเมล์มาแล้วเขาแบบเขาก็ไม่ได้พยายามที่แบบฉันต้องนั่งฉันแก่แล้วฉันกลัวตายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่บางคนเขาก็แบบ มาถึงปุ๊บเขาก็ยืนแล้วก็เราก็ยืนเราก็จะลุกให้เขานั่งได้ยังไงถูกไหม พอนั่นปุ๊บฉันก็พอมีคนลุกปุ๊บฉันก็บอกว่าฉันพูดเสียงดังป้าค่ะป้าค่ะเดินไปนั่งเลยค่ะว่างแล้วคนเขาจะได้ไม่นั่งไงให้ป้าแกไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยคนบางคนก็น่ารักก็เป็นแบบนี้ ต่อเรื่องที่สามรถเมล์จบแล้วรถเมล์จบแล้วเรื่องที่สาม คือ เหล้ามาราธอนน่ะน้ำลายฟูมปาก รถกระป๋องรถสองแถวแถวบ้าน เบื่อมากพวกที่จะลงแต่ไม่กดกิ่ง คือมีท่าทีไม่มีท่าทีว่าจะลง นั่งเฉยๆนิ่งๆเนิบๆพอเขากดกิ่งปุ๊บเดินเดินแทรกไปลงก่อนเลยอ่ะ อาจจะเป็นคนคิดเยอะนะแต่แบบ อะไรอ่ะ ไม่มีท่าที่จะลงพอเราจะลงเหมือนเข้าใจคือป่าว่าไม่คิดว่าเขาจะลงพอเราจะลงปุ๊บเขามาแทรกเราลงแล้วเราก็พังอ่ะหัวเราก็โขกกับอีข้างบนแล้วก็ตกใจ กลัวหน้าพังกลัวจมูกพังไม่ได้จมูกจริงนะไม่ได้ทำบางคนไปหามาทำดู เห็นไหมมันมีตรงนี้มันมีตรงนี้เราแสดงว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยบี้อย่างนี้ได้จมูกหมู ต่อมาทำแค่ตาอย่างเดียวทำแค่ตาอย่างเดียว ต่อมาก็เอามันนั้นไปเดินนี่ตลาดน้ำดอนหวาย เจออุ้ยหลายคนคนเยอะช่วงสงกรานต์ก็เข้าใจคนมันเยอะอากาศมันร้อน มีคนแบบมีแต่คนแบบแรงๆอ่ะคือคนพยายามที่จะเดินก็เข้าใจแล้วมีคนแก่คนหนึ่งคนแก่รู้สึกคนรำคาญคนแก่ ให้รู้ไปว่าเราไม่แก่ <laughs> เราเล่นบางคนคนแก่บางคนเขาก็น่ารักเขาก็เดินแล้วเขาขอโทษครับขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าอะไรเขาแต่มีคนแก่คนหนึ่งเขาแรงเขายืนนับแบงค์อุ้ยเงินเขาเยอะมากแบงค์20เต็มเลย เขาก็ยืนนับตังค์แล้วเขาก็ไม่หลบให้ใครนะ เขายืนนับของเขาอยู่งั้นนะแล้วคนเขาก็ยืนรอเพื่อที่ให้นางเดินอ่ะผู้ชายเขายืนรอให้นายเขาเดิน ยืนรอฉันก็แบบไอ้คนเขาก็ยืนรอต่อแถวก็ต้องนานทำไมไม่หลบไปนับตังค์แบบหลบไปข้างทางสักนิดนึงให้เขาเดินเขาเดินได้ฉันก็เลยเหน็บ ความอดทนต่ำอย่าลืมบอกเขาไปว่า ลุงคะทำไมไม่ไปแบงค์ล่ะคะไปนับเงิน <laughs> ไปกัดเขาอ่ะโอ้คนไม่ดีนี่เป็นคนนิสัยไม่ดีนี่คนนิสัยไม่ดี เป็นคนปัญญาอ่อนโปกฮาด้วยความฮาของตัวเองทำให้มาด้วยความทำเป็นบ่อเกิดแห่งความ นั่นแหละ ต่อมา เรื่องอะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้วว่านึกก่อน หมดแล้วมั้ง อุ้ย ว่าชอบนี่ติดคลิปของพี่เก่งเด็กซ่ากับพี่ลูกปัดปุริมปัดมาพี่ลูกปัดเป็นไอดอลนี่แล้วก็ใครอีกนะพี่เบ้าวิวก็เลิศ อะไรอีกอะพี่เอสายอย่างงี้ อย่าลืมไปดูโซเชียลพวกนางนะสนุกมากนี่ดูทุกตอนชอบอาคาซ่าชอบทิฟฟานี่แบบว่าที่เขาแบบอยู่ในห้องแต่งตัวชอบดูว่าเขาทำอะไรบ้างอุ๊ย6 นาทีครึ่งแล้วอะเยอะนะตอนนี้ก็เลี้ยงลูกหมาใหม่กำลังเห่อหมา ไม่กล้าพาออกไปไหนนี่ขนาดเห่อนะซื้อของบ่อยมาให้นางบ่อยมากอันนี้เพิ่งส่งเขาเข้านอนไป โอเคไปก่อนนะวันนี้ก็ เดี๋ยวมาบ่นอะไรอีกให้ฟังอีกเยอะแยะมากมายโอ้ ไม่เอาไปคลิปหน้าดีกว่าเรื่องหมอจุฑาไปละไปละบ๊ายบายอันยังมูมูมู